แต่น้ำผึ้งไม่ลืมเจ้าไพรลูกชายสุดที่รัก
เราออกตามหา แต่ว่าไม่เห็นแต่เช้า จดเย็นห่วงใย แต่ก็ไม่พบประสบหน้าภัยยิ่งคิดยิ่งให้ สังหรณ์ เกิดเรื่องอะไร ในใจ ประหลาดใจแม่ แทบขาดร้อนรอ แผน แผน แผนลูก
แม่ ตกอกตกใจหมด แม่มีธุระอะไรเนี่ย
พอดีว่าแม่เห็นว่าพวกลูกน้องเขากลับกันมาหมดแล้วแต่ทำไมถึงไม่เห็นไอ้ไผ่มันกลับมาเลยล่ะลูก
แม่ แทนที่แม่จะถามฉัน ถามว่าฉันกินข้าวหรือยังเป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่า แม่กลับไม่ถามฉันสักคำ อยู่ดีๆเห็นหน้าฉัน จะถามหาถึงไอ้ไผ่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ถ้าแม่อยากรู้ อยากเจอมัน แม่ไปถามพ่อเองดูนู่น
แผนแผนแผนใจเย็นๆนะลูกนะแม่ขอโทษแม่ร้อนใจเกินไปหน่อยก็เพราะว่าแม่น่ะเป็นห่วงน้องไม่เห็นน้องมันกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าแผนไม่อยากจะบอกแม่ แผนก็ไม่เห็นต้องหงุดหงิดขนาดนี้ใส่แม่เลยเอาเป็นว่าไม่บอกก็ไม่เป็นไรแต่แม่จะไปถามพ่อเองก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่กลับมาก่อนแม่รอฉันด้วยแม่
นี่นะด้วยความใจร้อนของน้ำ
นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญา รับบทเป็นองค์พระราชธิดาเรตยา
ทำซะมั่ง ข้าไม่ได้เสือกครับ
เดี๋ยวจะกลับมาจัดการพวกมึงเดี๋ยวก่อนนะ
ที่ผายรูปร่างเหมือน
รูปร่างดีอย่างนี้เป็นโกงได้ไง
เฮ้ย มึงอะ ไอ้หลงตัวเอง
หลงที่ไหน
เป็นใคร ฮะมาจากไหนมาไล่ปั้มลูกสาวของฉันคุณหญิงหนอดที่น้ำลอยเหนียวหนักบ้าเปล่ารู้จักเปล่าเนี่ยฮะรู้จักเปล่าใคร
มาพูดชอดๆแบบนี้
ทำไม
น็อตเดินไหนจะไม่รู้จัก
มาจากหลังเขาสิมึงอะไม่รู้จักไอ้หนอดเนี่ยฮะ เสียสิทธิ์อะไรมาปั้มลูกสาวฉัน
ปากดีจริงๆนะเดี๋ยวพัดถอนงอกซะ อย่ามาปากดีนะ
ทำไม
ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ทำไมกูจะไม่รู้จักนู่นฟ้านู่นดิน
ให้นามว่าราชมนพเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่ เป็นน้องชายองค์อัศนัยเชื้อสายเจ้า
เลยนะ
นั่นนั่น
คุณแม่จะเป็นลมไหม
ต้องดุให้ตะคริวขึ้นคออย่างเงี้ย
คุณแม่อ่อนละทวยไปแล้ว เจ้า
ใช่ ดู
พระองค์เป็นเจ้าจริงๆหรือเพคะ
ว่ามันสง่าผ่าเผยขนาดไหน
เป็นเจ้า เป็นเจ้าซะด้วย เป็นเจ้า พระองค์เพคะ
ทำไม
อยู่ตรงนี้
เชิญ
ว่าปืนมาใหม่เนี่ยเพื่อน
ทำไมเนี่ย